สูตรน้ำปั่นปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับ หลายคนถามผมมาเยอะเลยว่าทำยังไงดีถึงจะผิวขาวใสขึ้นแบบที่ผมเป็นอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับ เราทากันแดดนะครับก่อนใส่เสื้อผ้านะครับ ใส่เสื้อที่มีแขนยาวนิดนึงเวลาออกไปเจอแสงแดด แล้วก็กางร่มด้วยถ้าแสงแดดเนี่ยครับเนี่ยเริ่มกลายเป็นสีส้มๆแล้วนี่แสดงว่าความเข้มของแสงเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วนะครับ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือใครก็ตามที่สามารถปั่นน้ำผลไม้เองได้ผมมีสูตรสมูทตี้หรือน้ำปั่นง่ายๆนะครับ โดยการเอาสิ่งที่ผมก็จะบอกต่อไปนี้นะครับ ปั่นรวมกันนะครับ แล้วแยกกากแล้วดื่มทุกวันเนี่ยโอ้โห แค่วันละหนึ่งแก้วนะครับ จะทำให้ผิวใสขึ้นนะครับ ใครลองเอาไปทำแล้วผิวใสขึ้นยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ส่วนผสมแรกคือการเอาชาเขียวประมาณ หนึ่งถ้วยครึ่งนะครับ จะมีสารตัวนี้ที่ชื่อว่า อี จี ซี จี นะครับ ซึ่งช่วยลดการทำลายแสง ยู วี ที่ผิวได้ ส่วนผสมที่สองคือแตงโมสักประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ มีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารสีแดงที่เราเห็นในน้ำแตงโมชื่อไลโคปีนนะ มันจะดูดซับแสง ยู วี เอ กับ ยู วี บี นะครับส่วนผสมที่สามคือกระหล่ำดอกนะครับ กระหล่ำดอกเนี่ยเป็นผักก็จริงนะครับ แต่ตัวมันมีสารตัวหนึ่งชื่อยูโรคานิกนะครับ ยู อาร์ โอ ซี เอ เอ็น ไอ ซี นะครับ ยูโรคานิกช่วยดูดซับแสงแดดนะครับที่ผิวได้ดีนะครับ อันที่สี่คือแครอทหัวเล็กๆนะครับ มีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเบต้าแคโรทีนนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ในการปกป้องแสงแดดอันที่ห้าคือบลูเบอร์รี่แถมด้วยนะครับ บลูเบอร์รี่หนึ่งถ้วยเล็กๆกับน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมีสารอาหารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวิตามินซีจะช่วยปกป้องริ้วรอยจากแสง ยู วี ได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นถ้าเราเอาทุกอย่างปั่นรวมกันแล้วแยกกากดื่มนะครับ เราจะได้สารอาหารที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาอาจจะไปลองหาสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากเบอร์รี่ สารสกัดจากแตงโมนะครับ สารสกัดจากมะนาวพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มีขายหลายๆยี่ห้อนะครับ ลองสังเกตดูส่วนผมเนี่ยผมกินคอลลาเจนของพี่สาวนะครับ จะเป็นคอลลาเจนที่ผสมพวกวิตามิน เอ วิตามิน ซี นะครับ สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ สารสกัดจากเบอร์รี่พวกนี้รวมกันเพื่อบำรุงผิวในเรื่องของคอลลาเจนด้วย แล้วก็ช่วยปกป้องริ้วรอยจากแสงแดด แล้วก็ลดรอยโอกาสเกิดพวกรอยดำรอยแดงจากแสงแดดด้วยนะครับ ใครอยากจะดูส่วนผสมและเอาไปศึกษาเพิ่มเติมพิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้ แต่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับ ทากันแดดใส่เสื้อแขนยาวกางร่ม อันนี้สำคัญนะครับ มากกว่าการกินสารอาหารเข้าไปนะครับ ดังนั้นการปกป้องจากภายนอกก็สำคัญไม่แพ้กัน ส่วนใครก็ตามเคยเอาอันสูตรนี้ไปปั่นแล้วได้ผลดียังไง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมอยากฟังนะ เดี๋ยวเจอกันในคอมเมนต์ สวัสดีครับ